สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดไพ่นะคะ ปักษ์แรกของเดือนมีนานะคะ เดินทางมาถึงคิวของชาวกรกฎนะ ดูได้ทั้งแบบลัคนาและก็แบบราศีนะคะ การแบ่งวันที่ได้ทั้งตะวันตกแล้วก็ไทยค่ะ เป็นดวงสำหรับคนมีคู่นะ ถ้าโสดสนิทหรือรอรักเก่าเนี่ย เดี๋ยวรอนะคะ สัปดาห์ถัดๆไปนะคะ จะเปิดให้นะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ในกองแรกตัวตนของ คุณกรกฎนะคะ กองที่สองตัวตนคนรักค่ะ แล้วก็บทสรุปนะคะ ท้ายสำรับขึ้นเป็นหกดาบนะ ถือว่าดีนะคะ ช่วงนี้ถ้ามีปัญหาอุปสรรคอะไรเนี่ย ก็จะฟันฝ่าไปด้วยกันนะคะ พร้อมที่จะลงเรือลำเดียวกันนะ ไพ่คุณค่ะ The Star กลับหัวนะคะ ถึงแม้ช่วงนี้อาจจะผ่านมรสุม ผ่านปัญหาอะไรบางอย่างมานะคะ ในอดีต ที่ไม่ได้นานเท่าไหร่เนี่ย แต่ว่าคุณอยู่ในช่วงที่กำลังฟื้นฟูทุกอย่างนะคะ ถ้าเป็นเรื่องหัวใจก็คือการฟื้นฟูความรู้สึกนะคะ การทำใจ นะ ทำให้กลับมารู้สึกดีต่อกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็มีอัศวินถ้วยด้วยนะคะ หมายถึงความสุขความก้าวหน้านะคะ ทั้งในเรื่องส่วนตัวการงานแล้วก็เรื่องของความรักนะ ใครมีปัญหาเนี่ยก็ชัดเจนเลยว่าเป็นการได้พูดได้คุยได้เคลียร์ใจได้ให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็มี The World ที่กลับหัวนะคะ ไม่ว่าเจอกับอุปสรรคปัญหาอะไรเนี่ยจะผ่านไปได้ แล้วก็จะไม่มีการจบลงของสิ่งที่คุณยังไม่อยากให้จบนะคะ ใบต่อมาเป็นเก้าคทาค่ะ กลับหัว คุณลดกำแพงในใจลงนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้เคยมีปมปัญหาอะไรแล้วทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะเครียดหรือว่าซีเรียสเนี่ยนะคะ แล้วก็เป็นอุปสรรคในชีวิตเนี่ยเมย์มองว่าคุณจะปล่อยวางแล้วก็ลดกำแพงตรงนั้นลงนะคะ ชีวิตมันก็จะง่ายขึ้น มาดูไพ่ของคนรักนะ เจ็ดถ้วยนะคะ ขึ้นมากับหัว ช่วงนี้เขาจะงานน้อยลงนะคะ ความสับสนลังเลใจอะไรต่างๆเนี่ยก็จะหมดไปด้วยนะคะ จะมีความชัดเจนเนาะ เนี่ยค่ะ สิบดาบอะไรที่ไม่สบายใจอ่ะที่ทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดนะคะ ก็สามารถจบลงได้ในช่วงนี้เลยนะคะ แล้วก็มีเด็กถือดาบด้วย มี passion นะคะ มีความคิดที่เป็นบวก พร้อมจะสู้ พร้อมจะลุยนะคะ การสื่อสารก็จะดีขึ้น Chariot อาจจะมีการเดินทาง อ่า แล้วก็เกิดการประสบความสำเร็จ ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัว ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์หมายถึงคุณสองคนเนี่ย มีความเป็นคู่กันนะคะ ถึงแม้จะมีความแตกต่าง แต่ก็สามารถที่จะปรับตัวเข้ากันได้ค่ะ มาดูนะคะ พลังงานบทสรุปของปักษ์แรก คิงถือกระทากับหัวค่ะ ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะ อย่าใจร้อนนะ ตัดสินใจอะไรก็ต้องรอบคอบ แล้วก็ถ้ามันมีเรื่องอะไรที่เราควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ต้องปล่อยวางนะคะ คิงถือเหรียญค่ะ ขึ้นกลับหัว ความมั่นคงก็จะกลับคืนมาในชีวิตนะคะ หรือว่าถ้าใครรอคอยเกี่ยวกับสถานะ การเลื่อนสถานะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แต่ว่าจะต้องให้เวลาซึ่งกันและกันนะคะ The Strength ที่กลับหัวนะคะ การยอมรอมชอมกันนะคะ อย่างที่บอกว่าคุณสองคนจะลงเรือลำเดียวกันค่ะ ฟันฝ่าถูอุปสรรคไปด้วยกันได้นะคะ แล้วก็มีไฮโลฟอนนะคะ ต่างคนต่างมีวุฒิภาวะแล้วก็โตขึ้น มีชีวิตรักที่มีความแบบเป็นผู้ใหญ่นะคะ จะไม่ได้มาเอาชนะกันไฟกันนะคะ ถึงแม้ก่อนหน้านี้บางคู่อาจจะบอกว่าไฟกันหนัก แต่ว่าในช่วงนี้คุณจะโตขึ้นทั้งคู่นะคะ เดี๋ยวเรามา เปิด Oracle ต่อเลยนะคะ ช่วงนี้มีดวงส่วนตัวเยอะหน่อยนะคะ แม่หมอก็เลยต้องรีบทำคลิป พวกดวงที่เราทำเป็นรูทีนเนี่ยนะคะ บางทีก็ต้องทำตอนกลางคืนด้วยนะคะ แสงอาจจะน้อยนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ Separation นะคะ มี Let your friend help you แล้วก็ Reconciliation คู่ไหนที่มีปัญหาในอดีตแล้วก็ มีการห่างเหินนะคะ หรือว่าต้องแยกกันไปอ่ะ ช่วงนี้ค่ะจะมีโอกาสได้กลับมาคืนดีกันนะคะ อันนี้สอดคล้องกับไพ่ tarot ที่เปิดให้เมื่อกี้นะคะ ว่าจะมีการแบบให้อภัยกัน การเยียวยารักษาจิตใจ การฟื้นฟูความรู้สึกนะคะ ในความสัมพันธ์ แล้วก็มีโอกาสที่จะมีคนกลางที่มาช่วยทำให้คุณได้ปรับความเข้าใจกันด้วยนะคะ ถ้าคู่ไหนไม่ได้แบบมีปัญหาหนักก็เมื่อกี้ไม่ใช่แมสเสจของคุณนะคะ อันนี้ก็สำหรับคนที่เขามีความห่างเหินกันเนาะ มาดูคำแนะนำค่ะ No need to worry นะคะ Within the next few weeks แล้วก็ let go ช่วงนี้ไม่มีอะไรที่คุณจะต้องกังวลใจแล้วนะคะ เพราะว่า ภายในเดือนนี้นะคะ ไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ย ทุกอย่างจะดีนะคะ แล้วก็ปล่อยวางอะนะคะ การปล่อยวางที่คุณเป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ย คือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็ทำต่อไปนะคะ สบายๆนะคะ กับชีวิต no need to worry ก็ตรงตัวอย่างที่บอกค่ะ ไม่มีความจำเป็นจะต้องเครียดหรือว่าซีเรียสเรื่องอะไรเลยนะคะ ทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดีค่ะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่เมสเสจจากคนรักที่ฝากถึงคุณนะคะ ในช่วงปักษ์แรกนะคะ อ่ะ ใบนี้ละกัน I want to tell you how I feel เขาอยากจะบอกความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ ไม่ว่าเขารู้สึกอะไรเนี่ย เขาอยากจะแชร์ อยากจะแสดงออกให้คุณได้รับรู้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็สามารถที่จะเปิดใจคุยกันได้นะคะ ในช่วงเวลานี้คุณจะได้รู้ความในใจของเขานะคะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณกรกฎแล้วก็ชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชมนะ ถ้าชอบการทำนายนี้นะคะ พิมพ์น้อมรับได้เลย แล้วก็ถ้าอยากจะเปิดไพ่ส่วนตัว แอดไลน์สอบถามได้ค่ะ ขึ้นให้ข้างล่างนะคะ ตรงน้องหมีนะคะ พิมพ์ตามได้เลยค่ะ ชายโย underscore stone วันนี้ขอตัวก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ